ใครที่ใช้รถระบบจานจ่ายอยู่ก็น่าจะรู้ว่าคอยของเขาเนี่ยมันจะอยู่ใน จานจ่ายนะครับ แต่ใครที่ใช้รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยคอยของเขาก็จะอยู่ เป็นคอยที่อยู่ด้านนอกเลยนะครับ ที่จะเสียบหัวต่อหัวหัวต่อหัวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทีนี้ก็จะมาให้คนที่ยังไม่เคยใช้รถที่มีระบบจานจ่ายนะครับว่า ถ้าเกิดคอยเสียเนี่ยเราจะดูจากตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็จะได้ดูรูปร่างหน้าตาของเขาด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็น คอยของ Toyota ae100 นะครับนี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ก็จะเป็นตัว สี่เหลี่ยมเนาะนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็แค่พามาดูสำหรับ คอยจานจ่ายว่า ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นจานจ่ายเนี่ยคอยจะอยู่ข้างในตัวจานจ่ายถ้าเป็นคอยรุ่นใหม่อ่ะคอยก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ เป็นสูบละหัวสูบละหัว แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยคอยรุ่นเก่าๆใช้ยังไงก็เอามาฝากให้เพื่อนๆดู กันประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอยที่ว่าเป็นรุ่นจานจ่ายก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับ